ฮะ
ไปแอวหาการ
แถวกรุงเทพ
บ่ดีหวานได้กา
ที่ไปกรุงเทพแน่
อ๋อที่นั่นลูกมาหมดเลยหมดเนี่ยเอาคนละหมด เดี๋ยวไปข้างสองเดี๋ยวไปเส้นนั้นเดี๋ยวไปก่อนละ ถ้าไปข้างสองกำ
แดงนะแค่แดงนะนอกนะ
เฮ้ย
พอเส้นนั้น
เนี่ยแดงเนี่ยนะ
เดี๋ยวเซียวนี่บ้านควัน เท่า เดี๋ยวนี่เดี๋ยวขึ้นสายเพชรเราจะหัวไปเลยพอจอกเจ้าแดงจีมาสักกี่แดดเท่าเนี่ยเนาะเดี๋ยว ออกสาย
นี่
เดี๋ยว
ไปแสดงกี่วันมึงสวย
ไปเสื้อแดง4 วัน 5 คืน
4 วันได้เงินเถอะลุง
บอดได้อะ
4 วันได้
บอดได้อะ ได้บ่ได้ก็ตามใจเขาจะมา
โอ้จะได้ตังค์ถึงก็
บอดได้อะตามใจอะไปแก่บ้านก็ไปพ่อซอยก็ไป
ไปบอกพดไปได้เปิ้นยังบอกมาเตี้ยตัวมาอย่างก้อนได้เงินเนาะ คนที่อยู่พดเปิ้นจะได้
ใจอะตามใจไอ้แน่
กูจะเมียละมึงอ่ะ
เมียละอ๋อจะไปหนีเป็นมูน่ะสวยอะสอนเจิงไว้หมดหรอลุง
นี่คน
มาแต่คน
ไอ้เขาวัดพ่อหรอแกดอนเฮ้ย มาเคยไปในวัดพระเจ้าเหรอนี่ตาควรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมูลช่วยหา เฮ้ยที่บ้านแกดอนอ่ะ เฮ้ย ใจไหนนี่
ไปแล้วเนาะไปแล้วเนาะ
กับ
ไปก่อน
ไปก่อนเราจะไป
ไปเอาเข้ากองสิวะแดงในเต้นพะเยา ไปเอาเข้า เก็บหัวใส่กระเป๋าแล้วร้อยแกเสื้อแดงร้อยแกบ้านก็ผู้ช่วยสม
อ๋อมันจะมีเต้นแล้วแหละลุงแหละ
เฮ้ยเขาไปจะได้กินเลยนี่ เดี๋ยวจะก๋วยเตี๋ยวกันเออเดี๋ยวนะอีก10 บาท ปั๊บนับ5 บาทใจปั๊บ ไปรอ
รอละ
แน่ลุงจะได้โทรหาลูกสาวก็แน่ เนี่ยเนาะลูกคนเดียว
โอ้ย
ช่วยมากเนี่ย
เดี๋ยว
มาจะที่
ในอินเทอร์เน็ตอ่ะเดี๋ยวอย่าลองอินเทอร์เน็ต
โอ้ยโอ้ยบ่ใจแน่
เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวโทรมาคือไปรับที่ปุ่นมาลุกมาลุกมา เนาะคนบนอยู่ปุ่นเนี่ย เดี๋ยวบนใส่ป่ะอ๋อกมา อ๋อมึงสองที ไอ้แกบ้านเคสองกับปั๊บเดี๋ยวเราบกไป ปั๊บเป๊บใจใจแน่คน
ยกขาบนนั้นนี่
ทำนอกไปว่าโอ้ป่าโอ้ดีใจเลยอ่ะ
เดี๋ยวอย่าลองอินเทอร์เน็ตฮะ
แก้ละ
บ่ละไปบ้านที่เขาอ่ะ มาที่แกมพ่อมที่ไป
อย่าว่าโลกโอ้ยเปี้ยเนี่ยมากินเหล้าคนเดียวเนี่ย
เนาะเป็นยศเป็นย้ายเอาน้องแกมพ่อหมอยังอยู่หันหมดนี่ เขาจะไปโชว์รบแล้วไอ้แน่ถ้าอย่างในหนังกะ